สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องอะไรนะ
กล่องสั่ง <laughs> วันนี้จะมารีวิวกล่องสั่งนะคะ
กล่องสั่ง
เป็นของร้านนี้เลย First Shop นะคะ สั่งครั้งแรกของเพจ First Shop นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไม่ได้สั่งอะไรนะคะ แล้วก็ได้อะไรบ้างนะ แต่ว่าคือ ความเห็นส่วนตัวนะทุกคนคือเขาจะแบบติดมาเลยว่ารายการสินค้าค่ะ อยู่หน้ากล่องแบบเนี้ย คือไม่ได้ว่ามัน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ฮัลโหล
เพราะว่าเหมือนขนส่งก็จะเห็นว่าข้างในเป็นอะไรไง นะคะ
นี่มันต้องแกะกัน ลองแกะ
โอเค เดี๋ยวเราแกะกันเลย ใหม่ร้านใหม่ร้านนี้ก็ของถูกนะคะ ของถูกแล้วก็ส่งฟรี ชอบส่งฟรีอ่ะโทษ นี่ อ่ะชิ้นแรกอันนี้เป็น <laughs> ก๋วยเตี๋ยวพวงนะคะไม่ยังอินอยู่นะทุกคนน้องน้องชอบไหมเนี่ย ชื่อร้านเขาเลยนะคะ ทุกคนนี่
ร้านพี่
First Shop บะหมี่พวงนะคะนี่นะ ร้านเขาทำเองนะคะ
พอตรงตรง
นะคะหนึ่งสองสามสี่สี่นะคะสี่ถุงนะหนึ่งหกสิบเก้าบาทค่ะอ่า
มาม่าเผ็ด
ต่อไปมาม่าเผ็ดนี่ไม่ได้อยากลองเหมือนกันเขาบอกว่าเผ็ดมากนะ ไม่ได้เป็นคนใต้แล้วก็ทานรสจัดนะคะ นี่ก็เลยสั่งมานะ สิบเก้าบาทนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นขนม เปี๊ยะ ไส้ ไก่หยองนะคะขนมเปี๊ยะไส้ไก่หยองนะคะกล่องนี้หกสิบเก้าบาทนะ อันนี้เป็นแบบนี้นะคะ
ตรงนี้เป็นลูกกระต่ายอ่ะ
ที่ นี่มันไส้ไก่หยองแบบนี้นะคะอืม
แกสอง
น่าทานอ่ะกินก่อนอืมอืม
ก็ขาว
อืม อร่อยดีเนาะ
ก็หวานเปรี้ยวอ่ะ
อืม
ก็หวานเปรี้ยวอ่ะ
อืม ต่อไปต่อไปทิชชู่เปียกนะคะแปดสิบแผ่นนะตอนนี้ไม่ได้ได้มาสิบสามบาทอืมหล่น <laughs> นะคะ แล้วก็มีตัวนี้ เป็นถ้วยตักเครื่องปรุงนะคะ ไม่รู้มันน่ารักดีนะไว้ตักนะไว้ใส่แบบนี้มีช้อนด้วย
แม่ แกะ
ไม่ใช่ดิผิดใช่ไหมอะ
แม่
มันต้องปิดแบบนี้ไงแล้วก็
แม่ เหมือน
ยังไงอะ
มันต้องตักแบบนี้ดูสิเดี๋ยวคุณโชว์ให้ดูนะ
แบบนี้นะนี่น่าจะเป็นแบบนี้
แม่ มันต้องตักให้ดูแบบนี้
ตักกันเลยคะตักกันเลยคะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แบบนี้ตักแบบกินแบบนี้
ค่ะค่ะค่ะ
แม่แม่แม่ไม่รู้จักกันตักกินเลยแม่แม่แม่ไม่รู้จักกันตักกินเลย
ค่ะไม่ขอโทษโทษอันนี้นะน่าจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน
อันนี้ของเด็กเบบีไหมเนี่ย
ปึ๊บ มันไหนอะ ตัวตัวตัวสุดท้ายไม่ได้สั่งมาเยอะนะคะนี่เป็นกระทะนะคะเขาเรียกว่ากระทะเพชรนะทุกคนตอนนี้ก็ฮิตอยู่นะคะ
โอ้
ไดมอนด์แบบนี้นะ
มันสวยอ่ะ
กระทะเพชรนะคะ
แม่แน่ ตักมันสวยอ่ะแม่
ค่ะเดี๋ยวนะมันมีมันมีหูหิ้วไหมมีอยู่ในน่าจะอยู่ในนี้
โอ้
กำลังดังนะคะกระทะเพชรตอนนี้นะร้านนี้ขายถูกนะคะทุกคนหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะ
ไหนหู อ๋อหูอยู่นี่
นี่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 ก็เป็นประกอบ
ไปแปะไปแก้ไปแก้แก้
ใช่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 
เดี๋ยวไปจับตรงนี้ให้นะ
ต้องหมุนก่อนค่ะหมุน ใส่เข้าไปก็หมุนอีกทีนึงโอเค
ไม่ใส่
เข้าตรงรูแล้วก็หมุนเข้าไปอีกทีนึงต้องไปเอาไขควงมา
อ๋อไข่ควงเจอแล้วไข่ควง
เอาไขควงมาเลยโอ้โห ตาดีมาก แล้วคุณ แต่จะลองรีวิวกระทะด้วยนะคะเพราะว่า ได้ยินชื่อเสียงมานาน ตอนนี้นะคะไม่ได้ก็ได้ไข นี่แน่นแล้วนะคะโอเค
โอเคบุจะลองต้มกระทะ
อ่ะ เดี๋ยวเราไป ลองใช้กระทะดูนะคะ นี่นะทุกคนเป็นกระทะเพชรนะคะกระทะผงเพชรนะคะนี่เป็นแบบนี้นะ ก็ นี่สั่งมาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะคะ เดี๋ยว <laughs> นะคะทุกคนเดี๋ยวจะลองทอดไข่ดูนะว่าเป็นยังไงนะคะเขาบอกว่า ไม่ติดน้ำมันเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ติดกระทะแล้วก็ใช้ได้กับทุกเตานะคะเตาแก๊สเตาถ่านเตาอะไรได้หมดนะเดี๋ยวเราลองมาทอดไข่กันดูค่ะ โอ้ ไข่เจียว ไข่เจียวไม่มีน้ำมันมันก็ไม่ค่อยอร่อยนะคะทุกคน ไม่ได้ว่านะแต่เรา
แม่แม่แม่
เราลองดูว่ากระทะมัน เขาจะเป็นยังไง นี่นะคะ
แม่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 เอา
มันก็ไม่ติดกระทะนะคะ <laughs> แต่มันไม่น่ากินอ่ะ ใช่ไหม หรือว่าไม่ได้ทอดไม่น่ากิน นี่นะคะไม่ลองทอดไข่ลงไปนะทุกคน
แม่หน้าสวยต้องทำยังไง
ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
แม่หน้าสวยต้องทำยังไง เดี๋ยวนี้เลยก็ไม่อยาก
เดี๋ยวจะลองทอดหมูนะเดี๋ยวเอาหมูลงไปทอดเนาะ นี่ เหมือนคล้ายๆทำหมูกระทะเลยนี่ อ๋อ อ๋อทุกคน มันก็ไม่ติดกระทะนะ เดี๋ยวเราจะ ทอดหมูหมักนะคะ อืมไม่ว่าจะเป็นอะไร พอดีมันนี่มันเป็นสีแบบนี้นะทุกคนมันไม่ได้ขึ้นรานะคะ อ่ะต่อไปไม่ได้จะผัดข้าวนะทุกคนนี่ กระเทียมลงไปแล้วใส่ข้าวลงไปค่ะ ปรุงรสหน่อยจ้า เออของใหม่อะทุกคนนี่ก็เอาใส่น้ำตาลแล้วนะคะ ใช้เลยนะนี่มันก็สะดวกทุกคนมันมีช้อนด้านในไง เราไม่ต้องเที่ยวหาช้อนอยู่นะ มันก็ไม่ติดกระทะนะคะทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าใช้ได้นานไหมหรือมีสารอะไรนะคะแม่เนตรก็เห็นคนขายเยอะแล้วก็ราคาไม่แรงก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ